คุชชั่นตัวใหม่จาก judydoll มันจะ long wear กว่า สอง รุ่นที่ผ่านมาหรือเปล่า ซึ่งรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันบางมากอะ เหมือนจะไม่ปกปิดปะ judydoll คือจะไปสุดที่ตรงไหนคือตัวนี้จะเอาอยู่เหมือนรุ่นพี่หรือเปล่า เดี๋ยวติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นอีกหนึ่งยี่ห้อที่เราชอบมากที่สุดนะคะ เขาออกคุชชั่นตัวใหม่นะบิ๊กแอบเห็นแล้วว่ามีเพื่อนๆเออไปแอบซื้อคุชชั่นตัวนี้มาแล้ว เดี๋ยวมาดูบิ๊กรีวิวก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคุชชั่นจากแบรนด์ judydoll ค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องคนนี้ judydoll Long Wearing Cushion เฮ้ยตลับรุ่น matte กับตลับรุ่น glow มันก็ long wear แล้วนะ น้องคนนี้ที่เป็นลูกผสมของ สอง ตลับนี้มันจะ long wear แค่ไหน เดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel bbingbig ที่สำคัญ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้าดูทั้งหมดแล้วก็มาดูเลยค่ะว่าคุชชั่นตัวใหม่จาก judydoll มันจะ long wear กว่า สอง รุ่นที่ผ่านมาหรือเปล่า ก่อนจะไปลองใช้กันนะคะ ก็ตามธรรมเนียมช่องเราเลย เรามาพูดถึงคำเคลมของคุชชั่นตัวใหม่จาก judydoll รุ่น Long Wearing Cushion ตัวนี้ดีกว่าว่าเขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะคะเขาบอกเป็นคุชชั่นที่ปกปิดธรรมชาติ ช่วยควบคุมความมัน และก็ติดทนยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงค่ะ แล้วเขายังเคลมด้วยนะว่าพัฟคุชชั่นของเขาอะค่ะ เป็นพัฟที่จะมาตบคุชชั่นแล้วมันดูเนียนดูสวย ซึ่งบิ๊กไปเห็นใน judydoll ที่เป็นเว็บไซต์ judydoll Official อ่ะเขาจะเรียกรุ่นนี้ว่า Air Pad Cushion นะ แต่พอเดบิวต์เข้าไทยเป็น Long Wear Cushion ซะงั้น อยากจะบอกว่าบิ๊กซื้อตัวเนี้ยก่อนที่ judydoll Thailand จะนำเข้า และบิ๊กซื้อมาราคา เก้าร้อย กว่าบาท แต่ตอนนี้ judydoll Thailand นำเข้ามาแล้วนะ ขายในราคา ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็นใครจะไม่นอยดิฉันก็นอยนะคะ คือซื้อมาแพงกว่าประมาณ สี่ร้อย เลย แต่ก็เป็นข้อดีนะเพื่อนๆจะได้ซื้ออะไรที่มันราคาถูกแล้วก็ไม่ต้องรอนะ เหมือน judydoll Thailand เขาแบบเอาของเข้ามาเลย เวลาจัดส่งมันก็จะเร็วกว่าถ้าซื้อจากจีนนะ สีที่อยู่ในมือบิ๊กก็เหมือนเดิมค่ะ เอ็น สองศูนย์ บิ๊กใช้ เอ็น สองศูนย์ ทั้ง สาม ตลับเลยนะคะ เป็นสีที่แบบว่าเออลงไปที่หน้าแล้วหน้าผ่องหน้าสวยไม่ได้ลอยจนเกินไปนะคะ แล้วก็ตาม step เดิมนะคะคุชชั่น judydoll เขาจะเคลมว่าคุชชั่นเขาอะลงไปแล้วมันดูไม่โป๊ะไม่ fake นะคะ ก็มาลองดูว่าคุชชั่นตัวนี้มันจะเอาใจบิ๊กได้หรือเปล่า เพราะส่วนตัวแล้วอะอันนี้ก็คือเลิศคือปังคือดีคือชอบมากนะคะ อันนี้ก็คาดหวังสุดๆไปเลยว่าเขาจะดีเขาจะเลิศเหมือนรุ่นพี่ มาลองใช้กันที่หน้ากันเถอะไม่เสียเวลา ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็น texture หน้าต่างๆบิ๊กก็มีรอยสิวใดๆเหมือนเดิมนะ มาลองใช้กันเลยค่ะทุกคน เปิดเข้ามาก็จะเจอกับฟองน้ำคุชชั่นอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาเหมือนเป็นแมสขึงนะ แล้วก็มี texture ให้วน ซึ่งรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันบางมากอะ เป็นคุชชั่นที่เนื้อบางมาก บางแบบเป็น feel essence เหมือนที่เขาบอกเลยนะ บิ๊กจะไม่วนนะ เพราะรู้สึกว่ามันบางเกิน บิ๊กก็ตบไปที่หน้าเลย เหมือนจะไม่ปกปิดปะ แต่ตบไปเรื่อยๆอ่ะ coverage ขึ้นนะทุกคนรุ่นเนี้ยใจเย็นๆเดี๋ยวไปขอตบให้ดูทั่วหน้าก่อน คือปากแห้งนะ แล้วก็อยากจะทาลิปมันบำรุงอ่ะ แต่ เวลาทาลิปมันทีไรอ่ะ มันชอบแบบ รบกวนการลงเมคอัพต่อของเราอ่ะ ต้องซับออก ไม่รู้ว่าบำรุงลึกมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะเหมือนจะเพิ่งทาลิปมันไปอ่ะ มาต่อบิ๊กกดอีกรอบนึงแล้วก็ นี่ค่ะ ลงไปแล้วครึ่งหน้า before and after เพื่อนๆจะเห็นว่ามันดูเป็นธรรมชาติมาก คือเนื้อมันบาง บางมากๆ บางกว่าสองรุ่นที่บิ๊กเคยใช้มาเลยนะคะ แต่ finish ก็จะมีความแบบฉ่ำเล็กๆ บิ๊กว่าเนื้อมันอยู่ตรงกลางระหว่างรุ่นฉ่ำกับรุ่น matte นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความฉ่ำนิดๆ แล้ว coverage การปกปิดต่างๆ ก็คือดีเหมือนสองรุ่นที่ผ่านมา แต่แค่เนื้อมันบางกว่า แล้วก็ให้ finish ที่ไม่ได้ฉ่ำเท่ารุ่นฉ่ำงงไหม คือมันแบบก็ฉ่ำแหละ แต่มันยังไม่ไปสุดเหมือน cushion judydoll รุ่นฉ่ำนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ matte เหมือน cushion judydoll รุ่น matte นะ เป็น feel แบบอยู่ตรงกลาง ไม่เลือกฝั่งไหนสักทีมนี่ การเบลอรูขุมขนต่างๆก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะคะ รูหลุมสิวก็ดูตื้นขึ้นเลยนะ การปกปิดบิ๊กว่ามันยังยังได้อีกอะแต่ส่วนตัวที่บิ๊กลองใช้มามันก็บิวเพิ่มได้ไม่มากนะ ได้ประมาณเนี้ย เป็น medium เกือบจะ full coverage นะคะ ข้อดีของตัวนี้คือบางเบา ใครที่ชอบ cushion แบบบางๆ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ แต่ก็เดี๋ยวมาดูการติดทนการคุมมันทีนึงเนาะว่าตกเย็นแล้วจะเป็นยังไง อ่ะ มาลงหน้าฝั่งนี้กัน เนี่ยดูสิเนื้อเขาบางมาก มันกลืนไปกับผิวสุดๆเลยนะ เป็นธรรมชาติมากอะ บิวรู้สึกว่าความบางเขาอะ พอๆกับ Bobbi Brown ตัว Weightless Skin Cushion นะคะ แต่ว่าให้การปกปิดที่มากกว่านะ เนี่ยดูสิ ไอ้รอยต่างๆที่บิ๊กมีอ่ะมันก็ปิดไปได้โอเคเลยนะ เกือบจะกริบ แต่ก็ เนี่ยยังเห็นอยู่ ก็ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์ไปถ้าใครแบบ ซีเรียสเรื่อง รอยดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวบิ๊กประมาณเนี้ยก็ได้นะในชีวิตประจำวันไม่ได้แบบอยากให้มันกริบมาก เท่านี้ก็ถือว่าปกปิดเยอะแล้ว ลงไปแล้วทั่วหน้า ทั้งสองด้านแกหน้าเนียนมาก ดีเลยอะตะลึงอึ้งมาก judydoll คือจะไปสุดที่ตรงไหนคือน้องทำดีเกินอะคือสองรุ่นก่อนนั้นเนี่ยคือว้าวคือจึ้งแล้วมาเจออันนี้ก็คือว้าวจึ้งไม่แพ้กัน แล้วก็อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำแต่จะมากกว่าจริงหรือเปล่าต้องมารอดูตอนเย็นนะว่าเขาจะเป็นยังไงนะ เพราะสองรุ่นก่อนนั้นเนี่ยรุ่น matte กับรุ่นฉ่ำอะก็คือติดทนยาวนานไม่ crack ไม่ไม่ใดๆเลยผิวสวยตลอดทั้งวันนะคะ ตัวนี้จะเอาอยู่เหมือนรุ่นพี่หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามชมค่ะบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยแกหน้าสวยมาก ก็ยังคงมาตรฐานของ cushion judydoll ไว้ได้นะคะสำหรับน้อง cushion judydoll ตัวใหม่นะ คือผิวสวยหน้าสวยบางเบาเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเออก็ยังปกปิดให้หน้าที่เรียบเนียนอยู่นะ แต่จะสวยเป๊ะแบบนี้ทั้งวันหรือเปล่าก็มาติดตามชมนะคะ ว่าการคุมมันการติดทน การ crack เป็นคราบสังขยาบ้าบาจะมีมากน้อยแค่ไหนในตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวบิ๊กถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็มารอสรุปท้ายคลิปกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสามสิบแปด นะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานและ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนเย็นทีนึงค่ะ บ๊ายบาย แต่ตอนนี้หน้าก็สวยมาก ดูสิ สวยสุดๆ กลับมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสามสิบเอ็ด แกนานมาก ผ่านไปแล้ว สิบสาม ชั่วโมงนะคะ หน้านี้เราใช้คุชชั่น judydoll ตัวใหม่ น้อง long wearing cushion นะคะ เขาเคลมว่าแบบคุมมันติดทน สิบสอง ชั่วโมงใช่ไหม แต่วันนี้บิ๊กใช้ชีวิตยาวมาถึง สิบสาม ชั่วโมงเลยให้ดูหน้าแบบใกล้ๆ ภาพรวมที่เห็นชัดเลยคือความมันนะคะ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าในตาเปล่าที่เห็นน่ะ แบบถ้าไม่ใช่ไฟตรงเนี้ย จะให้เพื่อนๆดูยังไงดี มันก็ไม่ได้มันเมือกขนาดนั้น ส่วนตัวบิ๊กรู้สึกว่าความมันในในชีวิตไฟทั่วไปอะที่ไม่ใช่ไฟวงอะมันไม่ได้มันแผลบขนาดนี้นะคะ อันนี้ไฟอาจจะแรงไปมันเลยทำให้แบบเออหน้าดูมันเป็นพิเศษ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็มีแบบน้อยมาก แกมันดีมาก long wearing สมชื่อ คุชชั่น judydoll ก็คือปังทุกตัวทุกสูตรนะคะ ออกอันนี้มาใหม่ก็คือปังกรุบ ก่อนจะไปสรุปการใช้งานเมาส์มอยกันนะคะ บิ๊กขอซับหน้าด้วยทิชชู่ก่อนนะ เอาความมันส่วนเกินออก แล้วมาดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างซับความมันส่วนเกินไปแล้วหน้าก็คือสวยเป๊ะหน้าเนียนใช้หน้าต่อได้อีก แต่คำถามคือจะต่อไหนอีก นี่สองทุ่มครึ่งแล้วล้างหน้านอนได้แล้วนะคะ และมีติดทิชชู่เท่านี้ ติดทิชชู่น้อยเกิน น้อยไปไหม แกดูสิ ตะลึงอึ้ง คือแทบจะไม่ติดทิชชู่เลย แต่คุชชั่น judydoll ตัวอื่นๆ ก็การติดทิชชู่มีประมาณนี้เหมือนกันนะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ก็บิ๊กรู้สึกว่าการติดทนการคุมมันอะไรอย่างเงี้ย คุชชั่น judydoll เขาคุณภาพแบบเท่าๆกันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าชอบ finish แบบไหน การปกปิดแบบไหนนะคะ ถ้าชอบเนื้อบางเบาปกปิด medium เกือบ full coverage ตัวนี้ตอบโจทย์ ส่วนใครผิวมันอยากให้ finish ที่ดู matte ก็ไปรุ่น matte นะคะ ส่วนใครอยากได้ความฉ่ำวาว dewy เดียวใจ ผิวแห้งก็ไปตัวฉ่ำ glow แต่รู้สึกว่าภาพรวมคุชชั่นทั้งสามตัว judydoll คือปังหมดดีหมดติดทนหมด ใช้ได้ในอากาศเมืองไทยนะคะ แกมันดีมากเลยอะคือคาดหวังไว้สูงผลลัพธ์น้องก็สูงตามดีตามนะ คือประทับใจสุดๆ ใครยังไม่ซื้อก็คือซื้อด่วนคุชชั่น judydoll คือดีคือเลิศค่ะเรามาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะว่าคุชชั่น judydoll แต่ละจุด บิ๊กให้คะแนนยังไงบ้างนะคะหนึ่งเรื่องการปกปิดนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปพูดเสมอเน้นย้ำเลยว่าตัวนี้ไม่ได้ปกปิดจึ้งมากจะเป็น medium เกือบจะ full coverage นะคะ คะแนนการปกปิดของคุชชั่น judydoll บิ๊กให้อยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ความบางเบานะคะ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงคือบางเบาเป็นธรรมชาติกลืนไปกับหน้าดีมากนะบิ๊กชอบเนื้อของเขาสุดๆเลยคือมันบางเบาสบายหน้านะคะ ตัวนี้เอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ สาม การติดทนนะคะ จะเห็นว่าไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษนะบิ๊กรู้สึกว่าคุชชั่นก็ยังอยู่ที่หน้าแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทับทิชชู่ไปก็มีติดค่อนข้างน้อยนะคะ คะแนนความติดทนของคุชชั่น judydoll ตัวใหม่ก็เอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ ค่ะ สี่ การคุมมันนะคะบิ๊กจำไม่ได้อะว่าคุชชั่น judydoll ตัวอื่นไปให้คะแนนการคุมมันเท่าไหร่ แต่บิ๊กรู้สึกว่าเออการคุมมันคุชชั่นตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยนะคะก็พอๆกัน ครั้งนี้บิ๊กให้คะแนนการคุมมันอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ แล้วกัน แต่ถ้าให้ไม่เท่ากับ สองรุ่นที่ผ่านมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะบิ๊กรู้สึกว่าการคุมมันมันเท่ากัน แต่แค่บิ๊กจำคะแนนตอนนั้นไม่ได้ ตัวนี้เอาไปเลย เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะ สุดท้ายนะคะ ความผิวสวยแกไม่ต้องพูดเยอะ สิบสาม ชั่วโมงอะ กับหน้านี้อะ มันต้องมีอะไรการันตี การันเตอร์ การันทู การันตีอีก คือมันมันสุดๆนะความผิวสวยคุชชั่น judydoll กับหน้าบิ๊กสภาพผิวบิ๊กไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เอาไปเลยค่ะ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ นะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว อวยมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะคุชชั่น judydoll ใครยังไม่เปิดใจให้น้อง เปิดใจให้น้องเถอะคุชชั่นมันดีจริงๆนะคะ มันแบบผลลัพธ์เป็นที่ประจักษ์ คือซื้อรุ่นไหนไปไม่ผิดหวังแน่นอนดีทุกรุ่น ถ้าไม่อยากคิดเยอะก็ซื้อไปเลยค่ะ สาม ตลับพันกว่าบาท มันไม่ได้แพงอยู่แล้วคุชชั่นแพงกว่านี้เราเคยซื้อมาแล้วนะ อันนี้คือแบบราคาย่อมเยาถูกเลยดีนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวบิ๊กทิ้งลิงก์ affiliate ไว้ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้โชคดีหน่อยคือ judydoll Thailand นำเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ต้องรอ pre นะ แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วย ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทเอง มี สาม สีให้เลือกก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบสีที่เข้มมากนะ คนผิวเข้มก็อาจจะหมดสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าใครสีผิวได้นะคะ สีผิวประมาณบิ๊กหรือว่าเข้มกว่าบิ๊กประมาณเฉดหนึ่งใช้ได้นะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย